นี่ enjoy แล้วบอก
Enjoy Enjoy
เป็นไฟใน การ์ตูน
เนี่ย Enjoy ครับผม ดูใครจะได้สีดำมา
เอาสิอุ้ย เอ้เราง่าย
ฝากน้องๆกดติดตามช่องสองต้น Only บน YouTube ด้วยนะครับผม กดติดตาม ตรงนี้ และกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆของพวกเรานะครับผม
เรามาอยู่ที่ เค เอฟ ซี เปิดหรือยัง เนี่ย เดี๋ยวเราเอาเอาเซตนี้เหรอ มีลั่นคูณสองสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท โอ้ยไม่มีคนเลยอ่ะต้นน้ำ มันโล่งมากเลยอ่ะ คนไม่มีสักคนเลย ไม่มีคนเลยทุกคน ร้านเงียบมาก เรามาเป็นคนแรก และตอนนี้เราจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว
ต้องรอ
หนึ่งสี่ศูนย์
คิวที่หนึ่ง
ไหนดูหน้าน้องหน่อย ดูหน้าน้องหน่อย
เก้า
ไหนดูหน้าน้องหน่อย
น้องนอน น้องนอน
หันมาหน่อย หันหน้าน้องมาหน่อย
น้องนอน อยากกินวิงแซ่บ
ไม่รู้มันน่าจะมีอยู่ในเซตนะ
ให้มันได้น้อย
ก็สั่งไปแล้ว
ปูมา
มาทำร้านสวยนะ ไม่เอาค่ะ เดี๋ยวไปเฉียวมี่ไง มี่ชีแหว
มันเจ๋งอ่ะ
มี่เฉียว
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว เสร็จจากตรงนี้เราไปซื้อน้ำที่มี่เฉียวกัน ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่า มันพูดยากนะ ภาษาจีนเนี่ย นะ
ล้างมือไม่ได้
น้ำทิพย์ น้ำทิพย์ มีนี่ด้วย มีลมด้วยนะ
เปิดน้ำให้หน่อย เดี๋ยวเปิดให้
กดดิ เออ กดแรงๆ แรงๆ กดแรงๆ
เล่น
อ่ะพอกดฮะ อ่ะ เออ อย่างนั้นแหละ
ตามด้วย
นี่ต้นข้าวมานี่ พ่อจะนำเสนอนี้ กิฟกิฟต้นข้าว นี่กิฟทำเองนะทุกคน สวยไหม นี่
ยี่สิบบาท
กิฟทำเอง ยี่สิบบาทอะไรแม่ทำ อันนี้แม่ทำ
แม่ขาย
สวยมาก
แม่
ชอบไหม อ่า ได้แล้ว ข้าวถือได้ ได้ไหม โห หนักนะ โอเค อ่าแล้วน้ำถือ อ่ะ เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำต่อ ไป ขึ้นรถ น้องต้นข้าวอะไรมาติดรถ ไม่รู้ ติดเต็มเลย อ้าว มาถึงกินเลยเหรอ
หิว
หิวเหรอ โอ้ มันก็น่าหิวอยู่นะตอนนี้
ท้องอืด
ตอนนี้ก็
ใช่ไหม
สิบโมงนะ วันนี้วันหยุด
เมื่อวานเมื่อวานไปโรงเรียนแต่ไม่ไปแต่วันนี้หยุด
วันนี้หยุดเหรอ
พรุ่งนี้ต้องไปแล้วนะ
พรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนแล้วนะครับ
นี่ enjoy แล้วบอก
Enjoy Enjoy eating.
เป็น เป็นไฟใน ฮะ ได้
Enjoy ครับ Enjoy ครับ
ทำไมเราต้องข้าวเลยจัง หนึ่งสอง เรียกมาเลย
พ่อไปก็พ่อก็ไม่รู้มันเรียกอะไร
มีสวย
มี่สวย โอ้ นี่พี่ต้นน้ำ มี่สวย นี่
แต่ก่อนมันดังมาก
ตอนนี้ก็ดับ
มันไม่
ไป เรา และถึงแล้ว มี่สวย
ใครเกิดไม่ได้
เอาเร็วๆ
Enjoy ครับบอก
Enjoy ครับผม เอ้า ร้านนี้เราก็มาคนแรกอีกแล้ว ไป สี่สิบบาท
นมมัทฉะ
นี่ไงมีประกาศ โอเค เอาอะไรต้องข้าวเอาน้ำหรือไอติม เอาไอศครีม อันนี้ ต้นน้ำเอาอะไรครับ เอาน้ำหรือไอศครีม เอาอะไร เอาทูโทนอันนี้ยี่สิบบาทใช่ไหมครับ เอาอันนี้อันนึง ใช่ครับ โอ้มีอันนี้ด้วย เราเคยเห็นแต่แมวที่บ้านเราอ่ะ มันมีอันนี้ด้วย เนี่ย แก้วด้วยนะครับ ฮะ Enjoy ครับผม ตอนนี้เรารอออเดอร์อยู่ เดี๋ยวเราไปดูพี่เขาทำไอติมกัน รอ พี่ต้นข้าวสั่ง ของพี่ต้นน้ำเป็นชาเขียวทูโทน ใช่ไหม
ชาเขียว
มาแล้วชานม
ชาเขียวรวมรวมมันด้วย
นี่ไงมีสุ่มนะ
ฮะ เออเนี่ยบอกแล้วว่ามี
แล้วที่นี่ตัวห้า
ดำคือสี
ห้าตัวห้า
แถมหนึ่งก็ได้หก
พ่อ
แถมหนึ่ง
สีดำคือสีเขียว
เหรอโอ้โห
เพราะว่ามันมีแค่สามอันไง
เดี๋ยวเราจะมาสุ่มตุ๊กตาสโนว์ล้มลุกกันห้าตัวเลยนะ
ทำไมไม่ ทำไมไม่
ที่นี่ตัวละสิบบาทห้าแถมหนึ่ง อ๋อมีตัวสีดำกับสีขาวแค่นี้นะ แต่คนละหน้าใช่ไหม
สีดำเป็นสีเขียว
ทั้งหมดห้าตัวห้าแถมหนึ่ง
ห้าแถมหนึ่ง
สีดำเป็น
ต้นน้ำมาแล้ว มาแล้ว
เป็นรายการ มันมีนม
จะ enjoy หมดแล้ว enjoy ครับผม
ขอชิมหน่อย
อ่า อ่ะต้นข้าวของต้นข้าวมาแล้วไป เอ
เอา
เดี๋ยวเรามาสุ่มกัน
อ่าข้าวซุ่ม
อ่ะต้นน้ำต้นข้าวสุ่มเร็ว
คนละสาม
ต้นน้ำ
ถือให้หน่อย
อ่าต้นข้าวหยิบแล้วถึงไหม
ข้าวแบบ
โอเคเราได้ตุ๊กตาสุ่มแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดกัน อ่ะต้นข้าวอ่ะ
เพื่อนะ
เฮ้ไป
อร่อยมาก อร่อยมาก นี่แหละ อือหือนี่ตอนนี้เราอยู่บ้านแล้ว ใช่ มี ซอส นี่คืออะไร เราจะเอา คือไฟ
พ่อนั่งกินดีๆ
น้องน้องน้อง หยิบไม่ถนัด นี่ ไก่ไม่มีกระดูก ก็ใส่ชิ้นใหญ่ เนี่ย แล้วนะกินหนูไก่ไม่มี
วิ่งแซ่บ
ปิ้งแซ่บ มันแซ่บน้อยเนาะเอาแซ่บหมดแล้ว แซ่บหมดแล้ว อร่อยเว้นน่ะ วันนี้เราจะมา แกะ กล่องจุ่ม
ใช่กล่องเหรอ ไม่ใช่กล่อง
ถุงจุ่ม
อันนี้ถุงสุ่ม Mixue
ห้าแถมหนึ่ง
ดูใครจะได้ตัวสีดำนะ ตรงนี้ใครจะได้ตัวสีดำ
คราวที่อุ้ยอุ้ยคราวที่แล้วหนูได้ตาหัวใจ เอ๊ะเราง่าย
เหรอ
ขอเซอร์สาธุอนันตปัจเจอปฏิเทเทนะ
สีดำ
อุ้ย
สีดำ สีดำ อ้าว
ร้องไห้อีกแล้วร้องไห้
โอ้โหโชคร้ายเกินไป สีดำ สีดำ สีดำ
อันนี้ของเล่นน้องนะเหลือ
เฮ้ย
อนันตปัจเจ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
โอ้
ขอเถอะขอเถอะ
อืม
สงสัยมันไม่มีแล้วมั้งตัวสีดำอ่ะ
มี
มิว
เอาไปตั้งโชว์ ให้พี่ไปฝนตัวหนึ่งอ่ะ
น้องของหนู
ไว้ไม่มีเลยตัวสีดำ
ได้ร้องไห้มาสองตัว
นี่ ไหนเอามาโชว์ใกล้ๆดิ นี่ตัวนี้
พ่อของหนูของหนูพ่อ
ตุ๊กตาล้มลุก เอาข้าวมาดูหน่อยลูก เอามาให้เพื่อนดูหน่อยมาใส่มือพ่อ
พ่อหนู
เอามาใส่มือพ่อ
ทิ้งขยะพ่อหนูพ่อแมวของหนูมันเปลี่ยนเปลี่ยนไปมา
อืม มันเป็นอย่างนั้น นี่และของเพื่อนตุ๊กตาล้มลุกทั้งหมด ห้าหกตัว เย้
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน สุ่มแล้ว ไม่ได้ตัวสีดำเลย ไม่มี ได้แต่ตัวสีขาว มีตัวซ้ำอีกนะฮะ ก็ไม่เป็นไร เราตั้งโชว์ได้นะทุกคน
ถ้าหนูได้ตัวสีดำพี่อนันต์ได้ตัวสีขาว
มันยังไม่ได้ไง <laughs>
เจ้าข้าบอก
มันหายากอยู่ดีดี
ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้ช่องสองต้น
พ่อ
Only ด้วยนะครับทุกคน
พ่อ หนูเคยเห็นคนอื่นเขาเขาเขาแกะจุ่มเยอะมากแล้ว
อืม
เขาแกะกล่อง
เขา เขาแกะจุ่มเนี้ย
เยอะมาก
แล้วเขาแกะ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 ได้ตัวสีดำเยอะมากแล้วก็ได้ตัวสีขาวเยอะมาก
อืม
<laughs> ของหนูมีห้าอัน
อ่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
หนูจะเอาพาไปเที่ยวด้วยอันนี้ของเล่นน้องของ